ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ช่วยพ่อไก่ร้องเพลงกลางตลาดนัดครับ เรียกได้ว่าไม่ต้องมีกล้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ทำความดีได้ เรียกได้ว่าไม่ต้องทำภาพหรือว่าสร้างภาพอะไรขึ้นมา อุ๋งอิ๋งไม่เคยทิ้งใครเอาไว้ข้างหลังครับ ล่าสุดครับทุกคนคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้มีการนำเสนอไปด้านข้างนี้เลยนะครับ เป็นคลิปวิดีโอของแฟนคลับครับที่ส่งมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสดูนะครับ และมีคนแท็กอุ้มอิ้มในตอตอกันเยอะมากๆครับกับคลิปวิดีโอนี้ที่พ่อเอกไม่ได้ถ่ายเอาไว้ แล้วก็ไม่มียูทูบเบอร์ท่านไหนได้ถ่ายเก็บเอาไว้ครับ อุ๋งอิ๋งช่วยพ่อไก่ร้องเพลง แล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โหคนเนี่ยก็คือผ่านไปผ่านมานะครับ ก็ได้มีการถ่ายคลิปน้องเก็บเอาไว้นั่นเองครับทุกคน แฟนคลับแท็กอุ้มอิ่มเยอะมากๆครับ อย่างที่บอกนะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่เคยทิ้งใครเอาไว้ข้างหลังครับพ่อไก่ก็ถือว่าเป็นครูอีกหนึ่งท่านเลย แล้วที่ให้โอกาสน้องร้องเพลงนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของอุ๋งอิ๋งครับ ที่ได้ร้องเพลงหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวนะครับที่ตลาดนัดนั่นเองครับทุกคนต้องบอกว่าถ้าใครได้ติดตามสตอรี่น้องนะครับ ดูคลิปนี้แล้วน้ำตาไหลแน่นอนครับทุกคนอุ๋งอิ๋งกว่าจะผ่านอะไรมาได้ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับต้องบอกว่าน้องฟันฝ่าอะไรมาเยอะมาก ใจแกร่งดั่งหินผาเนาะแล้วก็เป็นหัวใจนักสู้อะเลือดไก่ชนจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหัวใจไก่ชนมากๆครับทุกคน และปัจจุบันนี้น้องเป็นคนแบบไหนเป็นคนน่ารักแบบไหน น้องก็ยังประพฤติปฏิบัติตัวแบบนั้นนะครับ อย่างคลิปวิดีโอที่อิมได้เอาให้ทุกคนได้ดูนี้เลยครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเนี่ยหยิบยื่นให้พ่อไก่อยู่เสมอครับทุกคนน้องไม่เคยลืมบุญคุณใครนะครับ ถ้าทุกคนได้ติดตามสตอรี่น้องน้องจากปากแม่ค้ากันเลยที่อยู่ในตลาดนั้นน่ะเขาได้เล่าให้ฟังนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเวลาได้เงินมาเท่าไหร่เนี่ยจะให้พ่อไก่ครึ่งหนึ่งหรือเกินครึ่งด้วยซ้ำแล้วน้องพอใจที่จะได้แค่นั้นนะครับ จนแม่ค้าเนี่ยเกิดความสงสารนะครับ ก็เลยได้มอบข้าวนะครับมอบปลาเผาอะไรต่างๆ ให้กับน้องเนี่ยไปทานกับคุณแม่ที่บ้านครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็เคยเล่าประสบการณ์เนาะให้กับพวกเราได้ฟังกันเยอะแยะมากมายครับ แล้วก็จนถึงปัจจุบันนี้จากดินสู่ดาวจริงๆนะครับบนเวทีเนี่ยเวลาที่อุ๋งอิ๋งมองย้อนกลับไปทีไรนะครับ น้องก็จะน้ำตาซึมตลอดว่าตัวเองผ่านมันมาได้ยังไง แม้กระทั่งข้าวจานเดียวเนี่ยยังแบ่งกับแม่หน่อยทานมาแล้วครับทุกคนคิดดูเอาแค่นี้นะครับ ก็ถือว่าน้องฝ่าฟันอุปสรรคมากันเยอะมากๆจริงกับแม่หน่อยนะครับเนาะดีใจครับที่มิมได้เห็นคลิปนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ แฟนคลับเนี่ยบางท่านที่มีการส่งแล้วก็ inbox มาให้อุ้มอิ่มนะครับ แม้บางท่านอุ้มอิ่มไม่ได้อ่านก็ต้องขออภัยด้วย บางคนส่งมาทางแฟนเพจแบบนี้ครับทุกคนอุ้มอิ่มอาจจะแบบอาจจะอ่านไม่ทั่วถึงนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยดีใจมากๆครับที่ได้เห็นภาพนี้อีกครั้งหนึ่งบอสโจเนี่ยเคยพาอุ๋งอิ๋งนะครับไปย้อนวันวันแล้วครั้งหนึ่งครับทุกคน และตอนนั้นบอสโจเหมาปลาเผาเนาะแล้วก็มีการแจกนะครับให้กับบรรดาแฟนคลับ เอฟ ซี ต่างๆครับทุกคนที่ไปดูอุ๋งอิ๋งในวันนั้นนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นภาพประทับใจอีกหนึ่งวันที่ได้มีการย้อนวันวานอีกหนึ่งครั้งนะครับประทับใจทุกคนอุ๋งอิ๋งมีโมเมนต์น่ารักเยอะมากเลยนะกับพ่อไก่ ไม่ว่าจะเป็นน้องเนี่ยเอาของที่พ่อไก่ทำเนี่ยมาขายให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับในกรุ๊ปไลน์ แล้วก็มี มีช่วงหนึ่งที่น้องเอาเงินไปให้พ่อไก่ แล้วก็เป็นช่วงท้ายคลิปของป้านางคือเนี่ยไม่ต้องมีภาพไม่ต้องมีกล้อง ก็ทำดีอยู่เสมอ อย่างที่พ่อรุ่งบอกครับทุกคนว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย พ่อรุ่งเนี่ยเอาอุ๋งอิ๋งเป็นแบบอย่างนะในการทำบุญต่างๆครับทุกคน ทุกคนจะสังเกตได้ว่าพ่อรุ่งอ่ะ ในไลฟ์สไตล์ของพ่อรุ่งใน Facebook เนี่ย เขาจะชอบช่วยเหลือคนตลอดนะ ก็ถือว่าใจบุญแล้วก็มีอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะสำหรับพ่อรุ่งนะครับ ก็โอ้โหน้องก็ถือว่าเป็นไอดอลของคนสู้ชีวิต แล้วก็วันนี้นะครับได้ยินข่าวมาว่าทางช่องดีเจสาวน้ำยืนเนี่ยมีคนโอนเงินมาให้น้องด้วย หนึ่งหมื่น บาท เพื่อทำมาลัยให้กับน้องนะครับ เพราะคาถาอุ๋งอิ๋งด้วยความรักด้วยความศรัทธา แล้วก็มีทางด้านอีกช่องหนึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นช่องไหนช่องพ่อการชัยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับมีการโอนนะครับมาลัยมาให้น้องอีก หนึ่งหมื่น บาทเป็น สองหมื่น และเห็นว่าทีมหลังบ้านวันนี้เขาได้รับมาลัยกันเยอะแล้วนะประมาณ หกหมื่น อันนี้ไม่แน่ใจเป็นข่าวที่ออกมาแต่ว่าอันนี้คือเรื่องจริงนะครับเป็นรูปภาพปัจจุบันเป็นคลิปวิดีโอปัจจุบันที่อุ๋งอิ๋งนะครับน้องเนี่ยได้ไปตลาดนัดแล้วก็ไปเจอพ่อไก่นะพ่อพ่อไก่ก็คือใส่ชุดเพชรเลยนะนะครับก็น่ารักมากครับน่ารักมากอุ๋งอิ๋งน่ารักมากจริงๆนะครับเราก็ไม่รู้จะใช้คำนิยามไหนกับเด็กผู้หญิงคนนี้แล้วรู้แต่ว่าเกิดมาเพื่อเป็นความสุขนะครับให้กับแฟนๆจริงๆเกิดมาเพื่อเป็นความสุขเกิดมาเพื่อนะครับสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะเป็นแบบอย่างจริงๆนะครับก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับน้อง นะครับ โอ้โหทุกคนคลิปนี้อุ้มอิมก็อาจจะแบบว่าได้นำเสนอก่อนใครเลยเนาะเพราะว่า เราก็เห็นนะครับค่อนข้างที่จะเห็นก่อนเพื่อนเลย นะครับเราเห็นก่อนเพื่อนเลยนะ แล้วก็มีอีกหลายคลิปนะครับที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยทำความดีเมื่อวานนี้นะครับก็จะมีทางด้านคุณยายท่านหนึ่งซึ่งท่านป่วยนะครับแล้วก็เหมือนกับไปให้หมอ <laughs> ไปให้อุ๋งอิ๋งรักษาก็คือไปให้หมอลำรักษานะซึ่งเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่แบบ เชื่อแล้วก็ศรัทธาเนาะรักแล้วก็ศรัทธานี้ว่ากันไม่ได้ครับทุกคนก็ขอให้คุณยายเนี่ยหายเร็วๆด้วยก็แล้วกันนะครับเนาะขอให้ อ่า นะครับมาหาอุ๋งอิ๋งแล้วขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับทุกคนอ่ะดูคลิปนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคอมเมนต์มาหน่อยครับทุกคน นะครับดูคลิปอุ๋งอิ๋งกับพ่อไก่แล้วรู้สึกยังไงบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ นะครับก็อ่ะเป็นกำลังใจให้นะครับ นะครับทางด้าน อุ๋งอิ๋งด้วยก็แล้วกันนะครับเนี่ยทำดีไม่ต้องไม่จำเป็นต้องไปโฆษณาหรือว่าไม่จำเป็นจะต้องให้กล้องมาถ่ายหรือถือกล้องมาถ่ายนะครับเราสามารถทำดีได้ตลอดเวลานะครับนี่คือสโลแกนของลูกสาวอุ๋งอิ๋งเนาะน้องจะให้ช่วยคนเหลือคนพิการช่วยเหลือคนเร่ร่อนอยู่เสมอไม่ว่าอุ๋งอิ๋งจะเจอเขาเหล่านั้นที่ไหนนะครับอุ๋งอิ๋งก็ เนาะจะให้จะให้แบบ คนนั้นเสมออย่างวันนั้นที่พ่อรุ่งนำเสนอ ข่าวน้องครับทุกคนนำเสนอเรื่องราวของน้องผ่านโลกโซเชียลเราดีใจมากนะครับแล้วก็คือถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีช่อง YouTube ไปถ่ายน้องในช่วงนั้นเยอะแต่พ่อรุ่งเนี่ยก็ถ่ายมาให้พวกเราดูก็ขอให้พ่อรุ่งถ่ายมาเยอะๆเลยนะครับพ่อรุ่งเนาะเนาะก็เป็นแบบ เป็นโมเมนต์น่ารักเราชอบอุ๋งอิ๋งทำบุญแล้วก็มีศิลปินคนเดียวนี่แหละที่ลงข่าวเกี่ยวกับช่วยเหลือคนแล้วแบบคนเข้ามาดูเยอะคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะนะครับเนาะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็เป็นกำลังใจให้ลูกสาวนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับก็เป็นบรรยากาศน่ารักที่มิมเอามาฝากทุกคนนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะ นะครับก็อ่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนี้จะเอาบรรยากาศสดๆนะครับของพ่อไก่กับน้องอิงนะครับที่ตลาดนั้นเนี่ยมาฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันเป็นตลาดที่น้องเคยไปร้องเนาะก็เป็นกำลังใจให้พ่อไก่ด้วยนะครับขอให้พ่อไก่เนาะอ่ะปังๆด้วยกันแล้วกันนะครับลูกสาวไม่ทิ้งพ่อไก่ไปไหนแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็อุ๋งอิงสร้างบ้านให้กับคุณพ่อคุณแม่เนาะสรุปแล้วสามหลังเลยโหสุดยอดมากๆนะเป็นบ้านสามหลังเลยแล้วก็ที่ดินตอนนี้มาวัดรางวัดอะไรกันเรียบร้อยนะครับทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทางด้านพ่อเอกแม่หน่อยด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ